ผู้สูงอายุที่ผ่าหัวเข่ามาแล้ว แต่ยังมีเข่าตึง เข่าฝืด เหยียดเข่าได้ไม่สุดให้ทำตามนี้ แต่ก่อนที่เราจะไปดูกันต่อนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดบันทึกให้ด้วยนะคะ แชร์ไปให้กับผู้สูงอายุหรือคนที่กำลังมีอาการปวดเข่าอยู่ เพราะวันนี้เรามีท่าบริหารดีๆมาฝากกันค่ะ ท่านี้นะคะจะเป็นท่าบริหารกล้ามเนื้อหัวเข่านะคะ ให้เราหาผ้ามาลองนะคะ แล้วก็เหยียบไปเลยค่ะ จากนั้นนะคะ ค่อยๆเหยียดเข่าไปทางด้านหน้า ถอยกลับมาที่ข้างหลังค่ะ แล้วก็วางตรงกลางนะคะ จากนั้นเอียงไปทางด้านในค่ะ แล้วก็เอียงออกไปทางด้านนอก ทำซ้ำนะคะ
ไปด้านหน้า ด้านหลัง กลับมาที่เดิม เอียงเข้าด้านในค่ะ แล้วก็เอียงออกด้านนอก
ทำไปเรื่อยๆนะคะ สักประมาณ สามถึงห้า รอบนะคะ ค่อยๆฝึกนะคะ ท่านี้ก็จะช่วยเพิ่มองศาการเคลื่อนไหวของหัวเข่าเรานะคะ ทำให้เข่าเรามีความยืดหยุ่นมากขึ้นค่ะ ลองทำกันดูนะคะ แล้วสำหรับใครนะคะที่สนใจอยากทำกายภาพบำบัดกับเรา สามารถทักมาได้ที่กายสิริคลินิกกายภาพบำบัด หรือกดโทรมาที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ